เสียงปรบมือต้อนรับอีกทั้งสองทีมนะครับวันนี้ดงหลวงนำทีมโดยรองกบรองมุ้ยนะครับ
มา
แล้วก็ ท่านรองประหัตพาทีมสภ.เมืองนะครับเอนะครับลงทีมกันวันไหน ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับคนละสายนะครับมาเจอกัน
เอาละครับก็น่าจะเป็นคู่ที่บอกว่าสุดมัน
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณสารวัตรครับ
เอาละก็เสื้อสีแดงนั่นคือสภ.เมืองเอนะครับ
ก็
แล้วก็ทางด้าน
ไปเล่นเปตองมาครับก็เลยชุดเลยต่อเนื่องนะครับก็
โอ้โห เปตองนี่ใช้สนามอะไรครับที่สนามกีฬากลาง
เมืองส่งสี่ทีมตกรอบเนี่ยผมก็ว่าเกินไปนะครับ <laughs> ส่งมาสามสี่ทีมมาเมือง เข้ารอบสักทีมยังไม่มีข่าว
ก็ดีใจกับทางด้านคำจะอี บ้านคอด้วยครับ ที่บอกว่าสร้างผลงานดีเหลือเกิน ห้าประตูต่อหนึ่ง รอเข้าไปชิงครับรอคู่นี้ครับ ระหว่างทางด้านสภ.เมืองเอนะครับ กับทางด้านสภ.ดงหลวง
สำหรับรูปถ้วยจะ
กกตูม
ตอนห้าโมงเย็นนะครับสำหรับถ้วยยูฟ่ายูโรป้าครับแต่ส่งแบบให้พี่แมนแล้วครับส่งส่วนตัวพี่แมนดูแกคนเดียว พี่แมนเห็นแล้วนะครับ ใช้คำพูดว่า
เออครับผม
อะไรนะ
เดี๋ยวครับกำลัง
คอนเซปต์อะไรครับ
คอนเซ็ปต์ว่า อะไร ใครอ่ะผู้รักษาประตู ไปขุดมาจากสนามเปตองเลย <laughs> แก้ไขกางเกงนะครับกรรมการทักท้วงมาเรื่องกางเกงของ มันมีซิปนะครับอันตรายเห็นบอกว่างั้นนะครับเปลี่ยนขาสั้นได้ไหม กรรมการทักท้วงมานะครับผม <laughs> ผมต้องประกาศตามกรรมการนะครับ อ่ะ กางเกงทยุทธเนี่ยไม่มีประโยชน์นะทยุทธนะถอดออก โอ้ย เตเซเตเซลงไปก็ได้ ก็คู่นี้สำคัญนะครับดิวิชั่นสองนะครับท่านรองต้าก็แต่งตั้งให้แล้วครับยูฟ่าคัพนะครับ
อ่าเลย อยู่ฝากครับแล้วแล้ว
มีถ้วยรางวัลนะครับพี่โมมีถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล
แล้วถ้วยใหญ่เลย
สามพัน บาทนะพี่โมไม่ธรรมดานะครับ
โอ้โห สามพันบาทด้วย
ครับผม
คอยดูวันนี้รองพร้อมกับปอรองมุ้ยรองธีรวัตรลงด้วยตนเองเนี่ยแหมชูมือหน่อยคนไหนเนี่ย นี่
เบอร์สามสิบสามครับ
เอาครับเริ่มงานกันครับขอเชิญพี่โม่ครับผู้เสียสละ
เอ่อ เอลัน ท่านธีรวัตรขอบคุณท่านรองต้าครับหรือว่าต้าห้าสองนะครับอ่าระบาก็อยู่ที่สภ.เมืองเอนะครับมาที่ราเชน ออกขวามา มา ออกมาที่ทางด้าน เข้าในอีกก็ออกไปซ้ายครับ ยังแตะบอลริมเส้นด้านซ้ายอยู่ จะกดเข้าในได้ไหมครับเชิดศักดิ์ มาที่ทางด้านเตย มาท่านรองมุ้ยครับตัดบอลออกมาได้มาที่รองกบ หลูกโอ้โหลอดด่าครับมาเข้าทางครับเสียบอลเหมือนกันครับทางด้านสวต่อยครับ สารวัตรต่อยครับ มาที่เบอร์ยี่สิบสี่ของทางด้านดงหลวงบ้า ลูกนี้ ว่า ยังคลุกคลิกหน้าประตูงัดออกมาอ้าวยังไงครับทางด้านเบอร์ยี่สิบหกของทางด้านดงหลวงครับ ว่า
พี่โมครับ
วันนี้น้องตาลครับปกตินี่เล่นศูนย์หน้า
ผมสังเกตดูผู้เช่นดงหลวงนี่ขาดตัวที่เด็ดในอดีตนะครับ
คนไหนฮะ
โซล่าเซลล์ครับ
<laughs> คนไหน
หายไปไหนนะฮะ โซล่าเซลล์ไม่เห็นนะฮะ
โซลาร์เซลล์เหรอครับเออเล่นโกเล็กเคยเห็นอยู่นะครับโกเล็ก
อดีตทำทีมด้วยกันฮะเล่นดี
คือสายคลาสสิกครับโซลาร์เซลล์
ธีรวัตร ออกมาที่มา ตัดบอลออกขวาครับมารอมก็ โยกออกขวา และก็มีพื้นที่ มาดูเหมือนจะยกแต่ไม่ครับแต่บอลสั้นเข้ากลางครับโอ้มงคลมงคลมองเอาไป มาเข้าทางของสภ.เมืองครับมาแตะบอลครับไม่ผ่านครับต้องคืนหลัง เข้ากลางมาครับมาที่ทางด้านอันโตนิโอ มาที่ตะวัดต่อยครับ และอันโตตีขวาโอ้โหตะบอยบอลไกลแบบนี้ไหวไหม ไม่ไหวซะแล้วครับ ทางด้านสันครับจะฟรีคิกออกมา ยาวมาครับ โอ้มองมาครับทางด้านราเชน โอ้โหตัดไหนลูกนี้อัตราเสี่ยงสูงมากทางด้านรองมหัดครับตัดบอลสวยครับ มาที่อม โอมราเชนครับแต่บอลให้อันโต และลูกนี้แรงไปอีกครับว่าออฟไซด์ครับ ถ้าเสมอในเกมโดนจุดโทษตัดสินครับใช้ผู้เล่นห้าคนเบื้องต้น ถ้ายังเสมอกันอยู่ก็ชนะแดดจนเสร็จสิ้นรู้ผลแพ้ชนะนะครับ ก็ต้องขอบคุณกับ กู้ชีพด้วยครับ กู้ภัยร่วมใจครับมาถึงเรียบร้อยครับใครที่ต้องการยุ่งจาครับเล็กๆน้อยๆปฐมพยาบาลได้เลยนะครับ โอ้โห ลองบาหัดปกตินี่จะเล่นริมเส้นนะครับวันนี้มาเล่นเซ็นเตอร์เลย ออกมาที่ออม ลูกนี้แม่ จ่ายบอลยังไม่เข้าฝักครับยังไม่โดนบอลเลย ทางด้านสภ.เมือง ที่ประตูครับมาต้องเตะทิ้งเอาเข้าทางโจรครับบิวโอ้โห ห้ามพลาดต่อหน้าต่อตาครับ มาที่บิดน้อยครับ ตัดบอลเข้าในครับตาลโอ้ไม่ถึงธรรมศักดิ์ ตัดบอลไปถึงที่สภ.เมืองสภ.เมืองครับลองมาหัดมาที่อันโต และก็ตีออกขวาน้ำหนักค่อนข้างดี ไปที่อันโตครับสภ.เมืองมาโดนตัดออกไปครับ มาลูก ยกบอลมาครับสาดครับ ก็ลูกนี้ โอ้โห ถามมันสักไม่ผ่านท่านรองประหัตครับ มาที่อันต่อ ตัดบอลมาที่สารวัตรต่อยครับ แต่ลูกนี้อ้าวลอดด่างมี แต่บอลลงฝามาครับอันโตครับมีโอกาสครับมีเสร็จเลือกยกลูกนี้ลึกไปหน่อย โอ้ ลูกนี้ครับรองกบ แต่บอลเดาฝาไป ลูกนี้จีเข้ากลางมาครับ เอาเกี่ยงกันเล่นครับ โอ้ดีครับบิดน้อยครับตัดบอลมา แล้วก็มาเข้าทางสารครับยกยาว มาที่สภ.เมืองเอครับตัดบอลมาที่ทางด้านราเชน ยกบอลลูกนี้น้ำหนักค่อนข้างดีมาก ราเชน ตัดบอลมาอันต่อ ตัดบอลมาสารวัตรต่อยครับ สารวัตรต่อยแม่นึกว่าจะทะลุเองครับแถวสองครับ รอมกับมีโอกาสครับแต่ว่าเพื่อนอยู่ไหนครับไกลโอ้โห ชัยยนต์ครับ ตัดบอลสวยเหลือเกิน ตัดบอลมาที่ทางด้านสภ.เมืองเอออกซ้ายไปครับ แต่บอลลูกนี้ โอ้โห ก็โยกแตะบอลแท้โอ้โห มาพลาดเอาดอกสุดท้ายครับ ว่าเล่นในนี้ครับทางด้านโดซิลปล่อยบอลให้กับใบเตยโอ้ยเอาไม่อยู่ครับ ตั้งแต่บอลเข้ามาในสนามก็เสียบอลให้กับทางด้านธนาสิงห์ครับ ไปที่ตาล ตาลดอกฝาไป แม่ลูกดี มงคลครับเสียบอลซะแล้ว มาที่พี่ประดิษฐ์ครับ ออกไปที่โอเซลรัชตะ มาลูกนี้ยาวเกินไปหรือเปล่าครับแม่ต้องเตะทิ้ง ดูท่าจะทุ่มครับโอน ทุ่มครับพี่ประดิษฐ์ ประดิษฐ์ทุ่มมาครับให้กับทางด้านแฮร์รี่บิว ยกบอลมาเข้าทางราเชนประดิษฐ์ มาที่โอซิลมาที่ราเชน ราเชนมา ตัดบอลออกมาขวาครับโล่งๆครับ ดาโดครับทางด้านริมเส้นวิงแบ็กด้านขวาของสภเมือง ตอนนี้ หลงหลงไปครับเสียบอลด้วยนะ ว่ารองประหัตครับไปเก็บบอลไว้ได้ครับ แต่ว่าลูกนี้ครับเก็บบอลไว้ได้ครับ แล้วก็มาที่ทางด้านราเชนครับมีทางเลือกออกขวามา แล้วก็เข้าในโอ้เอาแฮร์รี่บิวมาช่วย แล้วก็ไปทางด้านริมเส้นด้านซ้ายสวยงามหรือเกินเข้าไป นะ ผมพลาดซะแล้วครับประทีป มาที่สารวัตรครับข่าวนายอ้าวเสียบอลให้กับทางด้านท่านรองมุ้ยเอาเสียบอลเหมือนกัน โอ้ เอาเข้าทางของทางด้านสภ.เมืองเอครับ วันนี้ชายยอน ออกซ้ายไป เชิดศักดิ์โอ้ประดิษฐ์ครับทิ้งบอลก่อนครับและก็นาราดมบล็อกอยู่เข้าในครับมารองมุ้ยครับ โอ้ดูมงคลตอกส้น มาเข้าทางของทางด้านรองมุ้ยครับธรรมศักดิ์ยกบอลหนีครับให้ท่านรองกบออกไปทางด้านกาบขวาครับและก็ขอซ้ายสวยงามเหลือเกินครับมาที่โอ้ ประทีปครับไปลื่นสนามซะงั้น มาที่ทางด้านสารวัตรมาลูกนี้ นี่ครับดงหลวงกับกกตูมครับลำเลียงบอลออกไปทางด้านริมเส้นทางด้านมงคล มงคลโอ้โหเงื้อ ตัดสินใจเคาะแม่มาท่านรองมุ้ยครับได้งัดทิ้งอ้าวยังอยู่ เอามาดินริมเส้นครับเลยมามาเอารอมกบโอ้โห ทางด้านเบอร์ยี่สิบแปดครับทางด้านสภ.เมืองเอนี่เสียส่งไว้แล้วครับ มาที่ใบเตย แล้วก็โอซิลใบเตยครับยาวเกินไปอีกแล้วคิดอีกว่าสูตรไหนมันจะมีสกอร์ครับสภ.เมืองเอ โอ้โห ดาบโด้ครับ โอ้โห ผู้เล่นตัวใหม่มาอีกแล้วก็เบอร์เก้าครับไม่ทราบว่าชื่ออะไร หมูหมูเด้งสองอ่ะ โอ้ อายแล้วครับลองกบ และก็ โอ้โหโอนาน่าครับ โอนาน่า อายุเท่าไหร่ไม่มีลิสแบน โอ้คนนี้ไม่เชื่อ ยกบอลยาวมา โอ้ไม่กล้ามองครับมงคล ลูกนี้ขอดขวามาที่ ดาบโด ดาบโดครับยกบอลลูกนี้ให้แฮร์รี่บิล มาที่ทางด้านธนาสินครับสันธนาสินออกขวาไปว่าไม่ผ่านทางด้าน โอ้โหเชิดศักดิ์ครับโมกลูกนี้ เอาชัยยนต์เสียบอลมายังได้อยู่ประดิษฐ์ครับเทิร์นบอลได้แล้วก็เข้าในครับมาที่โอเซล โอเซลไปให้ใครครับลึกไปหน่อย โอ้โห ยาวมาครับ โอเซลมองไปที่แฮร์รี่บิล มาช้านิดเดียวครับโดนเก็บบอลไปซะแล้วอ้าวเข้าทางโอนาน่า มาที่ประดิษฐ์ ประดิษฐ์ครับคืนให้โอนาน่า โอนาน่าครับโดนบล็อกมาที่สันธนาเสนอไปขวาไปที่รองกบ ธีรวัฒน์ มา มาตับลูกนี้เข้าได้ สันธนาสินยาวๆครับมาประตูหนุ่มเหลือเกิน มาที่ดาบดอ เข้ามาที่ออเซล พักบอลมาที่โดที โดยกยาวครับถึงดูไหมไม่ถึงครับสันธนาสินจับบอลไม่ได้จะเข้าทางของไทด้านโอ้โหสวยงามครับและก็ไม่มีออฟไซด์ยกและก็ เซตบอลไม่รู้กี่ลูกต่อกี่ลูกครับมาเข้าสู่ชวลูกนี้เลยครับ จากการพาเอาละครับการดูประตูต่อศูนย์เป็นของทางด้านสภ.เมืองเอ โอ้โห ทางด้านบิดหล่อลงไปแล้วครับแต่สถานการณ์ครับทางด้าน ดงหลวงกกตูมครับเบอร์สามสิบเจ็ด มาที่บิว ประดิษฐ์ โอ้วันดิษฐ์ยกลูกนี้สั้นไปบ้าง แล้วว่าต่อย แล้วก็มาที่โอซิล หาทัว สันทนาสินบังไว้ ยังลูกนี้ยังไม่ปล่อยบอลครับเข้าในมาที่ประดิษฐ์ประดิษฐ์ไปให้ทางด้าน โอ้ไปถึงบิวบิวไปไหนดียิงเองหรือเปล่าตัดมาเข้ามาแล้วก็หมดโอกาสแล้วครับเอามาทางทางประดิษฐ์อ่าดีครับโยก ต่อบอลออกขวามาที่โอซิล โอซิลจี้ครับเข้าไปแล้วก็มา อย่างดีครับ สารวัตรโอ้ยออฟไซด์ไปยืนกลาง ต่อยลอยครับสารวัตรต่อยลอยออกไปที่ ราเชนราเชนเข้าเท้าซ้ายโอ้ยต้องตัดขวาออกมาที่โอซิลตัดโดนโดนบังซะแล้ว และถึงเส้นหลังครับ แต่เวลาเหลือเยอะครับ ลูกนี้ มันลองกบครับ เสียบอลครับยังคุกคลิกอยู่ มาเข้าทางราเชนประดิษฐ์ ลาทางทางด้านริมเส้นด้านขวาตามล้มลงมาได้ฟาวล์ที่อันตอครับ อันตอเจอทางด้านธนาสินครับมีอยู่แล้วก็ตัดในโดนเสียบอลให้กับสันธนาสินครับแล้วก็วางบอลยาวมาที่ทางด้านตาลครับออกไปที่มงคล ขวาไปที่รองกบตัดบอลเข้ามา ขอดซ้ายครับโล่งๆครับทางด้านประทีปโอ้ first touch ไม่ดีครับโอ้โห มาเข้า counter attack ได้หรือเปล่าครับตีเข้ามาที่ใจใบเตยเสียบอลลากทางด้านใบเตยคือลากใบเตยครับแตะบอลยาวไปหน่อยว่าสุริยาวุฒิ โดน counter attack หรือไม่ โอ้ต้องเซตกลางมาที่ราเชน ราเชนอ้าวออฟไซด์ครับเลี้ยงลายไม่ ว่าลูกนี้ครับทางด้านสันธนสิน ยกบอลยาวไป โอ้โหบดินงัดมา บายเตย บายเตยครับเทิร์นบอลต่อเข้าในและมาที่ออเซลไปที่อันต่อ และก็ผู้เล่นของทางด้านสพมเงครับและเข้าทางของโอเซลยกไปซ้าย ไม่มีปัญหาครับสามประตูต่อศูนย์ครับ ไม่ได้ขี้ริ้วครับ แต่มาเจอความเร็วครับแดนหลังเอาไม่อยู่ครับ ออกขวามาณราดล แต่บอลมาที่มงคลครับณราดลอีกที่ บางไว้เทิร์นได้ด้วย ออกขวามา อย่างไงครับ ยกบอลลูกนี้โอ้โหมาที่สุริยาก้ามาเข้าทางของรองครับรองกบมาให้แชมป์ครับ จักรวาลมา แชมป์จักรวาลครับเบอร์อ่ากลิ้งลงไปแล้วณราดล โดนาน่า มาท่านมุ้ยครับรองมุ้ย ซ้ายมา และปาทีปแต่บอลยาวอีกโอ้ มีโอกาสแล้วทำไม่ได้ครับทางด้านดงหลวง ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับลูกนี้โดนโอ้ไปไหนดิ ออกซ้ายไปที่ทางด้านรัชตะครับ รัชตะบอลที่เข้ามาที่แล้วก็มาที่อันโตอันโตใส่เกมโอ้โห อันโตครับสี่ประตูต่อศูนย์โอ้นี่เขาเรียกว่า counter attack ขึ้นครั้ง มาที่ทางด้านสุริยวุฒินราดล มงคลนราดลอีกที มาที่สุริยาโอ้ลูกนี้โดนสอยขากรรมการเป่ายาครับหมดครึ่ง ลูกนี้ทุ่มให้ไกล ให้สันธนาสินยกบอลให้กับทางด้านสุริยาให้กับทางด้านรองกบและใส่เต็มข้อไม่ตรงกรอบ ยังไม่มีผลงานครับสำหรับทางด้านดงหลวงกกตูม มารองมหัดปลายด่วนบรองสุรินมาที่โอนาน่า แม่ยกบอลหนีมาที่ดาบประดิษฐ์โอ้เสียบอลเหมือนกันแม่ทางด้านปาทีก็ช้านิดเดียว ทางด้านตาลครับ โอ้ ออกไปซ้ายครับตาลณัฐพล ไปที่มงคล มงคลโดนบีบโดนกดดันเอาอยู่ไหม เออไม่ผ่านทางด้านผู้กองวยุง ออกมาที่โอซิล ออกมาที่สารวัตรต่อย ตัดบอลมาที่ทางด้าน โอซิลรัชตะให้กับทางด้านใบเตยครับด้านทางด้านนราดล โอ้ยเอาละครับอย่างน้อยก็ได้ดีเลยครับมีดาบสองครับใบเตย โอ้โหมีเซฟครับ โอดาน่ามาที่ทางด้านโอซิล โดนมา เร็วเหลือเกินครับท่านรองกบ ออกไปทางขวาครับผู้กองพยุง ผู้กองพยุงยกบอลลูกนี้มาที่โอซิลรัชตะเอาขวาไปที่สารวัตรต่อยครับ ตัดบอลมาสั้นไปหน่อยครับสุริยาตัดบอลไว้ได้ สุริยาวุฒิไปไหนดี โอ้เอามาที่รองกบครับกล้ายก และก็จังหวะสองครับได้ครับสันธนาสิน แต่บอลสั้นแบบนี้รองกบก็ได้เข้าฮอต จัดไปแม่โดนท่านรองประหัตครับทางด้านมงคลโอ้เอาไม่อยู่ครับโอ้ ออกมาที่ท่านรองมือมากล้าหรือเกินครับรองมือลูกนี้ ไปที่ทางด้านพานุ พานุที่มาที่มงคล ว่าโอ้โหรองมือเสียบอลให้กับทางด้านรัชตะครับยกบอลเร็วมาที่ทางด้านใบเตยใบเตยครับหนึ่งต่อหนึ่งกับประตูแล้วก็ลาแม่สารวัตร โอ้ย สารวัตรอานนท์เอาไม่อยู่ครับเจอหนึ่งต่อหนึ่งความเร็วสูงแบบนี้ครับ โอ้ประตูมันเปิดกว้างเกิน ออฟใหม่ มาที่สันครับ โอ้ ลูกดีก็มาบัณฑิตครับ ที่เสียบอลให้โอซิล ลองบาหัดครับ ยกบอลมาที่ทางด้านโอซิล มาที่โอนาน่า อ้าวลองบาหัดปลายด่วนล้มลงไปครับบาดเจ็บ ลูกนี้ เอาขวาไปผู้กองไปยุง แต่บอลริมเส้นมาที่อันโต อันโตแตะสั้นครับให้กันทางด้านโดม ลูกนี้รองมุ้ยแม่ไม่เสียดายครับรอเพื่อน นี่โอ้โห ทางด้านเบอร์ยี่สิบสี่ลง ตาย ชาสูงเหลือเกิน โอ้ เราประหัดบอกว่า มันชาขึ้นสูงเลย กันบงกันบ้านจะทำได้หรือเปล่าวันดู ลองประหัด เอาไปที่อันต่อลูกนี้ไม่มีใครครับ มาที่ทางด้านสันธนาสิน เจอทางด้าน โอ้ทางด้านเชิดศักดิ์บังไว้ครับไม่มีออฟไซด์ครับหนึ่ง เอาเตรียมร่วมใจไว้อยู่นะนะมวลแมน <laughs> หัวเป็นลมไม่ใช่อะไร เอาแล้วครับมาที่อันโต มาที่หมวดแมนอารมณ์ดี เอาฝาไป แต่บอล โอ้โอซิลครับยังได้บอลอยู่แต่บอลมาที่ดาบประดิษฐ์ ที่บอลครับไว้แล้วก็ยกมาที่อันโต อันโตครับแทนบอลแล้วก็ยังไงดีคอสฝาไม่ผ่านทางด้านตาล มาที่มงคล มงคลเหี่ยวมายังได้อยู่ครับสันธนาสินอันโตบีบแล้วก็เปลี่ยนทิศทางไปที่ทางด้านสุริยวุฒิ โอ้ยออฟไซด์ไหมไม่ออฟไซด์ครับแล้วก็เอาไปแย่งกันเองครับเพื่ออะไรไม่ทราบโอ้โห แม่ โอ้โหความตั้งใจสูงเกินไปครับแม่ไปแย่งกันเองครับ มาที่ทางด้านโอม ไปที่แม่ ตัดออกขวาครับหมดแมนครับ แมนนารมณ์เหนือไงโอ้ย ฟรีคิกมาทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งตอกส้นเล่นเอง และก็ย้อนมาที่แมน หมวดแมนครับยกบอลลูกนี้ไปที่สารวัตรต่อยครับ แล้วก็ ตีเข้ามาแต่ว่าท่านรองนุ้ย โอ้โห เอากรรมการเป่ายาวครับหมดเวลาครับขอบคุณทั้งสองสภครับ นะแล้วก็กอบเจอกับนิคมนะครับแล้วก็ทางด้านว่านใหญ่เจอกับทางด้านกองกำกับสืบสวนสอบสวนพจวจังหวัดมุกดาหารครับ และพรุ่งนี้ ก็ ที่จะเจอกันในวันพรุ่งนี้ติดตามชมกันได้